คนดังสองคนเพิ่นเห็นกัน
คุณนะ
เป็นจังเหรอ
คนดังเห็นกันกะเห็นได้เนาะกะงำกันตัวเนาะ
อ๋อ
งำกันนะยาย
มาฮอดตั้งนานแล้วครับ
ฮะ
ประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ
ค่อยท่าค่อยอยู่เฮือนเขาก็ส่องเบิ่งอยู่เที่ยวส่องบ่นึกว่าเพิ่นสิเข้าเส้นกลางบ้านหั่นนะบัดเพิ่นละออกเส้นนอกบ้านบัดติ
ฮะ
ออกนอกบ้าน
โอ้ยเขาเลยกลับไปกลับไปโอ้โหคือยังบ่ฮอดจักเทื่อเลยรถเพิ่นเสียอยู่ทางออกบ้านหนองสารจะบ่กลับไปเบิ่งรถไปฮอดเฮือน
เมื่อเดือนพุ่นน่ะ
ฮอดเฮือน ตอนเจ้าโทรมาค่อยพวมออกจากเฮือนเพิ่นมา
อืม
โอ้ยเนาะเทื่อแรกก็ว่าสิพามากินตะบักหุ่งแต่ว่าเพิ่นกินแกงหน่อไม้แล้ว
อืม
วันนี้สิพาเพิ่นไปแต่งหน้า
โอ้
ไปนำอยู่
อะไรไปได้ได้สิไปตลาดพุ่น
อ๋อไปตลาดเหรอขายเบิดเลยนี่ฮะ เจ้า
เบิดแล้วมัน
แม่แพงกับเบิดแล้วเหรอว่าสิให้เพิ่นมากินอยู่นี่เพิ่นพอบอกมากินเพิ่นกินแกงหน่อไม้เพิ่น
รถมอสี่
เอ้ ยเพิ่น
ที่รถไป
ฮะ
มีครับมาเลยเตี้ย
เห็นกันลาไปจากแล้วเจ้าบ่ได้ถ่ายรูปคู่กันเหรอจะไปนั่งเฮียงกันด้วยฮะ
มานั่งเฮียงกันดูสิ
เจ้าอายุเท่าเลยละ
เราว่าเราเกิดก่อนเฮาได้
เพิ่นหกสิบห้าสิบสี่ห้าสิบหก
เราเกิดพศสิบเราเกิดสิบเอ็ด
เพิ่นห้าสิบหก
ยายยายมาเฮียงกันเขาว่าเฮาคนดังคือกัน
เออ คุณเจ้าไปนั่งหานั่งหานั่งหา
เฮ้ยนั่งดีบ่
อืม
นั่นพี่
เจ้าเท่าเหลือก็เจ้าอายุเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
เกิดพศสิบเอ็ดเห็นนับเอาเลย
เจ้าพระ
พศสิบเอ็ด
บ่อยากนับปวดหัวขนาดนี้
ห้าสิบสี่บ่มะนาว
บิดรถมาสั่น
ฮะบ่มะนาว
มาปาดเธอแหลกไป เอ้ารถเพิ่นเสียซะบ่วะรถเพิ่นหัวอยู่ข้างทางบ่วะค่อย
เอา เฮากระเบิงอยู่เอ มาตู่ว่ารถยายหัวก็นอนเบิกกระเบิงเบิงอันของอีพิวว่าว่าอยากได้นาฬิกาเป็นเทนว่าคืออยากนอนได้ว่าซั่นลูก
อืม
ลบลงแป๊บหนึงเพิ่นละมายายก็ได้
เบิ่ง
ยายมานั่งนี่ยายมามาตูมอยากถ่ายเฮาเฮ้ย
มาเลยแม่แม่แพง มานั่งทำการเร็วๆ
คนดัง เขาว่ามาถ่ายคนดัง
เจ้าหนามา มาทายพี่ มานั่งพี่ เร็ว
ยายกิน
ๆ มานั่งทำกัน มาเร็วมาโปรโมทร้าน มามา
นี่มามานั่งอยู่นี่
เจ้าจักปีแล้วไม่แพง
ฮะ
หกห้าสิบเท่าไหร่ก็
มามาเนี่ยมา
ห้าสิบสองเจ้าเท่าไหร่ไม่เต่า
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่อันนี้ห้าสิบหกพี่พี่เรียงตามลำดับ
ห้าสิบ แล้วห้าสิบสี่หรือห้าสิบห้าแล้วมะนาวเกิดพศสิบเอ็ดนับกันนะ
อ๋อ โว้ย
ฮะ
อายุเจ้าของก็ยังบ่ฮู้จัก
ยายมา ฮะห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เต็มเหรอเบิ่งดูวันนี้ผู้ใดสวยกว่ากัน
เอาก็สวยคือกันแล้ววะเนาะ
เฮ้ย
ก็สมาสิดังเนาะยาย
มันนะคันสั้นสีดังคันสั้นมาสีดัง
เออ
อันนี้แม่เต่า อันนี้แม่จันลา อันนี้แม่แพง
เออ
อันนั้นนี่คิว
ห่วยเอาออกเลยแม่พัมเม็ดนั่นก็บ่เห็นปากแล้วเนาะ เออ
ย่านย่านสวยกว่าอันนั้น
เออผู้นั้นกอายุยังน้อยกว่าเนาะ
มันนะ อันนี้เพิ่นยังบ่มีผัวเด้วยครับนี่
เออ
เฮ้เพิ่นก็อยากมีอยู่
หาเว้าหาว่าอะไร
เอ้าบ่อยากมีอะเดี๋ยวนี้
เฮ้ ย
เออ แข็ง เออ
บ่อยากมีเอาเดี๋ยวนี้ <laughs> ป้าบ่นี่หาสิไปต่อได้บ่นี่
ไปไปพากันไปบัดนี้
ผู้นั้นผมมีผัว ผู้นี้ได้ลูกจะคนแล้ว
โอ้ <laughs> เหนื่อยนำหากัน
อ่าผู้นี้เราได้สามผู้นี้กับลูกสามคือกัน
โอ้ก็ ก็อุตส่าห์โทรมาบอกแม่แพะแม่เต่าว่าแม่เต่า
ฮะ
ถ้าเพิ่นมาบอกให้เพิ่นได้หน่อยเด้อวะสงสัยค่อยขี่รถเจ้าโทรมาหา ก็เลยได้โทรกลับไปเฮาปะ
เออการ เพราะว่าเอาโทรไปสงสัยมาตุ่มที่รถเพราะว่าสัน
ไปพลงาม
ไปเลยไป
ไปนำกันนี่แหละมันจังบ่ลงกัน
เออสวยนี่ไป เออไปยายนี่ไปไปน่ะไปบ่ได้ยาย
โอเคครับ เดี๋ยวเราสิว่ามันไปอันตามสปาหน้า
ไป
ไปออกไปสปาหน้า
สปาน่าน่ะได
แต่เด็กก็สิเอาเพิ่นไปสปาหน้าอยู่นี่
เออ ไปยายเลย
เบิ่งเพิ่นแต่งตัวมานี่
ยายเรายังสวยเด้มาตูมเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย หากันจนเจอ
มาทางนอก
มาทางนอกบัดเต เอาละท่าอยู่เส้นใน
ได้ค่ะเข้าในบ้าน
ไปเขาแป้งไปคนงามเลยน้ำมันทอดเหรอไปเติมอยู่ผู้ไรทั้งผู้ปั๊มผู้เงินพ่อหายจงจักเหรอปั๊มเงินพ่อหายเออไปตามกันไปบัดนี้ค่อยบ่ทิมเจ้าดอกค่อยย่านค่อยได้หาเจ้า เออไปเฮาสิ ไปแต่งหน้าเพื่อนโอ้ไปทำสปาหน้าไปเหรอเจ้าไปขายดีจนปิดร้านแล้วนะเพื่อน โอเค ไปแล้วสวัสดีครับไป.